สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันครับวันนี้ก็เปิดฉากมาด้วยกาชาครับเราได้ Bashful Moment มานะครับก็เป็นหมวกหมีนะก็เป็นหมวกที่สุ่มเปอร์เซ็นต์น้อยสุดครับได้มาละ หลังจากการสุ่มไปสามรอบครับโอเค ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าว่า มันดียังไงครับเห็น stat มันใช้ได้เลยโอเคก่อนจะเริ่มคลิปในนี้ก็ฝากกด like หรือตามช่องครับเพื่อเป็นกำลังใจครับในการคลิปต่อไปครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับ มันทำอะไรได้บ้างนะหมวกนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ โอ้โหสุดยอดครับโอ้ นี่ก็นะเฮ้ยมีขยับมือด้วยอ่ะ เออน่ารักดีนะหมวกนี้สวยดี เหมาะสำหรับอ่าตัวละครที่เป็นผู้หญิงนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดู stat หน่อยครับโอ้ stat บวกสองทั้งหมดนะครับแล้วก็ โจมตี monster รวม MVP Mini Boss แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ แล้วก็เมื่อตีบวกหกขึ้นไปครับก็จะทำการตีมินิกับ MVP Boss เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแล้วใส่การ์ดได้ด้วยครับ โอ้โห แม่งโคตรเจ๋งอ่ะ ว่าเชื่อทำไมเปอร์เซ็นต์ drop มันน้อยมากๆครับ ก็เดี๋ยวเรา ตอนนี้ผมใช้หมวกนี้อยู่ <laughs> หมวกปีศาจร้ายครับเก็บเลเวลอยู่ฮะ damage สามเปอร์เซ็นต์ ไม่รวม mini boss MVP นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบ damage กันนิดนึงนะครับ ก็ damage ที่ผมทำก็คือแค่ตีธรรมดานะ แต่ผมคิดว่าระยะยาวมันน่าใช้ดีนะไอหมวกเจ้าหมีเนี่ย เดี๋ยวเราลองตี damage ธรรมดาครับกับใช้ skill เวทนะ ที่หุ่นนี้เลย หกพันสี่ นะ หกสี่สองสี่นะประมาณนี้ อันนี้หมวกเก่านะครับหมวกเก็บเวลผม โอเค หกสี่สองสี่นะครับ เดี๋ยวลองใช้เวทไฟดู เท่าไหร่วะเนี่ย แปดหมื่นห้าหรอเอาใหม่ดิ อืมเก้าหมื่นหนึ่งนะครับโอเค หกพันสี่กับเก้าหมื่นหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาลองอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ลองใช้ หมวกกาชาที่เราสุ่มมาได้แล้วกันเจ้าหมวกหมีเนาะ Bashful Moment แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะต่างกันสักแค่ไหนนะ สามเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนบวกเอามา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าน่าจะแรงกว่านะแต่อาจจะแรงไม่มากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ buff ใส่อะไรด้วยนะ นู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะเราแค่ตีสดๆธรรมดานะครับ ก็ตัวผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับธรรมดาธรรมดานะครับ ก็จะพยายามอัพให้มันเก่งขึ้นแล้วกันนะฮะแต่ว่าทดสอบเฉยๆครับ มารีวิวเฉยๆนะฮะ นี่ครับ stat สองเก้าเก้าแปดนะครับ โอเค อืม เมื่อกี้ขึ้นมาประมาณร้อยกว่านะ อืม damage เพิ่มมาประมาณห้าร้อยนะ สี่ห้าร้อยนะตีธรรมดาครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เดิมทีผมมี สามเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ บวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นสิบ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ โอเค ลองใช้ skill เวทดูครับ เก้าหมื่นห้าพัน โอเค เพิ่มประมาณ สี่ห้าพัน นะครับ อ่ะ ก็โอเคครับ ถ้าระยะยาว ถ้าตัวละครเราเก่งขึ้น เราอัพสมุดเอาอะไรพวกเนี้ย อัพ เอ ที เค อัพ damage ทั้งหมดทั้งมวลเนาะ มันอาจจะส่งผลดีในอนาคตก็ได้นะครับ หมวกนี้ผมว่าดีเลยล่ะ ก็เอามาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เอาสุ่มมาแล้วครับ สุ่มที่กาชาเนาะ ก็ดูที่ดวงแล้วกันนะครับ มันรู้สึกโอกาส drop มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ สวยงามครับ มันขยับมือได้ด้วยอะ โอเค ก็เพื่อนๆก็ลองไปสุ่มกันดูครับที่ปอนเทล่าเนาะ สุ่มกาชาแล้วกันนะครับ เป็นกาชาของเดือนพฤษภาคมนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมลองอีกอย่างหนึ่งนะฮะ อืม เดี๋ยวลองใส่ อ่า หน้ากากขีดีกว่า จะแรงไหมอะ เจ็ดพันเจ็ด นะฮะ เจ็ดพันเจ็ด นะครับ ผมตีธรรมดานะ หมวกเก่านะครับ โอเค เวท แปดหมื่น ไม่ใช่ดิ เอาใหม่ แปดหมื่นเจ็ด นะครับ โอเค เดี๋ยวลองใช้อาวุธกาชาดูแล้วครับ นี่ครับ แปดหมื่นเจ็ด นะ โอเค เดี๋ยวเราลองใช้ อ่า หมวกกาชาดูนะครับ ลองดูตี critical ดูนะฮะ ตีคู่กับหน้ากากคีนะฮะ โอ้ เพิ่มมาประมาณ ห้าหกร้อย เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ เจ็ดพันเจ็ด เนาะ โอเค ไม่ว่าจะเป็นหมวกคีหรืออะไรก็ประมาณละพอๆกันนะครับ เพิ่มมา สี่ห้าพัน เหมือนกัน โอเค เพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกด like กด share นะ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่และพบกันใหม่คลิปหน้าผมซียูเกมครับ สวัสดีครับ